สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮานอยครับนะครับพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยครับ พบกันเช่นเคยแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์เลยเดียวเนาะ พบกันในรอบของวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีก สาม วันเจอหวยใหญ่รัฐไทยกันเนาะเอา ห้ามพลาดนะครับคลิปเช้าวันอังคารแนวทางของรัฐไทยนอกตารางเนาะสาวกไทยก็ห้ามพลาดเลยทีเดียวครับก่อนอื่นมาสรุปแนวทางของวันอาทิตย์ที่เจ็ดแข่งกับปังทั้งสี่หน่อยเนาะ เฉพาะกิจครับแปดแปดหนึ่งล่างสามเก้าพิเศษสองห้าหนึ่งล่างสองหนึ่งปกติครับแปดห้าเจ็ดล่างหกสองปิดท้าย วี ไอ พี แปดเจ็ดศูนย์ล่างหกศูนย์ แม่เจ้าเป็นไงครับ สายเบิ้ลนะครับก็ขอแสดงความเสียใจนะครับขออภัยมากๆครับเบิ้ลมันแกงเราอีกแล้วรอบนี้เนาะ วันอาทิตย์อะไรก็เป็นไปได้เนาะเบิ้ลไม่เบิ้ลนะครับ ฮานอยมัน คาดเดายากนะครับชุดสามตัวก็ไม่ใกล้ไม่เฉียดเลย เนาะมีสองตัวใกล้หน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับอ้าว ก็ต้องขออภัยครับเด่นมาดีนะครับเด่นมาดีทุกรอบเลยเนาะยกเว้นพิเศษนอกนั้นเด่นโอ้สายรูดปังอยู่เนาะ เจาะสามเก้า สองหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ดยังปังเปรียอยู่นะ อ้าวขอแสดงความยินดีคนหนึ่งที่ปังเนาะ ตามแต่พอดีห้วยมีเข้ามีหลุดจ้า มาดูในทางสีน้อยมัดรวมนะครับในรอบของวันจันทร์ยี่สิบแปดพฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สูตรเจาะพิฆาตสีน้อยและลาวพัฒนานะครับอ้าวห้ามพลาดเลยทีเดียวเนาะ ไซเบิลก็ยังปลอบใจอยู่นะครับแปดแปดเจ็ดเจ็ดนะครับอ่ะเด่นรอบยังไงก็ห้ามพลาดห้ามเผลอทุกรอบแล้วกันนะครับเพิ่มลดแต้มแนะนำเด้อนะครับสถิติมันมาอย่างนั้นนะครับ ถ้าไม่ตรงก็เพิ่มลดแต้มเอานะครับอ่ะสลับรอบก็ดีสายวีนสามตัวตรงๆก็ห้ามพลาดมาทุกวันครับ ตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้หมดแล้วนะครับ <coughs> ขออภัยครับ นอกตารางนะครับสอง สาม ศูนย์ เจ็ดมารัวๆวันนี้ทั้งวันจันทร์นะครับอ้าวลองดู นะครับตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้หมดแล้วนอกตารางเนาะนะ ยังไงก็ต้องขออภัยที่มาช้านะครับยังไงก็ มาเนาะเพราะว่า เรามาอยู่แล้ววันจันทร์นะครับสองทุ่มสาวฝั่งโขงลาวพัฒนาก็ ดูนะครับหนึ่งหกห้าเลขไหลเลขไหลไม่ใช่เหล็กไหลอืม เลขไหลหนึ่งหกห้าจับวางให้เก้าห้าหนึ่งหกนะครับสามตัวให้แบบนี้ชอบนะครับ แอดมินชอบเป็นการส่วนตัวก็ลองดูนะครับ ตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้หมดแล้วเนาะอ้าวลองวัดดูสามตัวให้สามชุดตัดเล่นนำเดอร์สองตัวก็ดีนะครับ ลองดูนะครับเพื่อจะตรงกับเลขเด่นที่ท่านได้มาเลขดังที่ท่านมีนะครับ ก็ลองเทียบกันดูนะก็ขอเฮงให้ปังนะครับสำหรับสี่หน่อยและลาววันจันทร์นี้เนาะ ลาววันศุกร์ที่แล้วก็ปังห้าห้าเนาะเด่นเบิ้ลห้าห้าวันนี้ก็คิดว่าน่าจะเบิ้ลแต่แอดไม่ได้ให้นะครับไม่เป็นไร ก็ลองเอาเบิ้ลจากฮานอยเนี่ยสี่ตัวไปจับละกันเนาะสำหรับลาวก็ดีนะครับ ขอเฮงให้ปังพี่น้องทั้งสี่นอยและลาวยังไงก็ ขออภัยที่มาช้านะครับยังไงก็ขอให้เฮงให้ปังถูกหวยกันทุกคนเนาะขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่กดไลค์ดูคลิปวิดีโอแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจแอดมินนะครับขอให้ถูกหวยทุกท่าน รวยๆปังๆสวัสดีครับ